สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องจ๋ามาพ้อกันรอบแลงกันอีกแล้ว ตามสัญญาสิมาปล่อยแนวทางมื้อนี้ก่อนสิมาปล่อยแนวทางสิมาอธิบายเรื่อง ผู้ใดที่ถ่าเลขนะคะถ่าแนวทางอยู่หน้า Facebook ต่อไปนี้สิบ่ได้สิได้ฟังคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ ที่จะแชร์ออกไปในมื้อนี้เพราะว่าสาวแอลย่านถูกปิดกั้นนะคะ TikTok ปิดกั้นไปแล้ว เพราะสาวแอลวางหวยไว้ 3-4 งวดที่วางเข้าทุกงวด วางตัวไหนเข้าตัวนั้นมันก็เลยเป็นเลขเขาบ่อย เขาก็เลยปิดกั้นระงับการโพสต์ได้เพิ่งจะโพสต์ได้มื้อนี้นะคะ พี่น้องจ๋า Facebook เช่นกันนะคะย่านปิดกั้นเพราะเฮาให้แนวทางพอแนวทางมันเข้าบ่อยๆ เข้าซุงวดแล้วมันสิมีการปิดกั้นนะคะ พี่น้องจ๋าบ่อยากให้มีปัญหาทาง Facebook นะคะ เอาจังซี่แก้ไขสถานการณ์โดยการที่ให้ FC ทุกคนนะคะ เข้าไปติดตามในช่อง YouTube เนาะเข้าไปช่อง YouTube กดค้นหา พิมพ์คำว่าสาวแอลมหาเฮงนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลมหาเฮงกดติดตามไว้เลยนะคะ ถ้าไม่มีเวลาเข้าไปดู Facebook ขอแค่กดติดตามไว้นะคะ พี่น้องจ๋าแจ้งมาทางแชทนะคะ ว่ากดแล้วว่ากดติดตามให้สาวแอลแล้วสาวแอลโพสต์ใดสิสาวแอลสิแชร์ออกไปในแชร์ส่วนตัวสามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามในแชร์ส่วนตัวของเจ้าของได้นะคะ พี่น้องจ๋าสิแล้วก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลขเป็นหยังคือให้ตัวเลขหลายตัวแท้แนวทางหลายตัวแท้ที่จริงอยากให้น้อยตัวแต่ให้บ่ได้ให้บ่ได้เพราะว่าบ่แม่น <laughs> เทวดาว่าสิรู้ว่าตัวใดมันออกแล้วให้หางเดียวบ่แม่นค่ะพี่น้องจ๋าสาวแอลวางหลายหางก็จริง8หาง9หางทุกงวด ตั้งแต่วางหวยมาฟังดีๆนะคะ ตั้งแต่วางหวยมาและทำช่องมา 3-4 งวด เข้าทุกงวดเข้าบนล่างด้วย ไม่ขึ้นบนก็ลงล่าง แล้วก็ขึ้นบนล่างด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า2ต่อนะคะ เข้าซุงวดดีกว่าให้หางเดียวบ่เข้าหรือว่าเว้นงวดโดนๆเข้านะคะ หรือว่าให้หลายๆหางแต่บ่เข้าแม่นบ่คะพี่น้องจ๋าอันนี้ให้หลายหางก็จริง แต่ว่าเข้าซุงวดพี่น้องโอเคบ่โอเคบ่คะตัวนี้จะเป็นแนวทางของสาวแอลนะคะ พี่น้องจ๋าสิเว้าแบบเร่งด่วนนะคะ สาวแอลให้หลายหางก็จริงนะแนวทางสาวแอลสิประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋าให้หลายหางก็จริง ให้หลายหางแคปได้แคปจ้าสาวแอลให้หลายหางก็จริงเด้อจ้าพี่น้องจ๋า8หาง9หางแต่ละงวดก็จริง แต่ว่าทำช่องมา 3-4 งวดเนี้ยเข้าทุกงวดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าบนล่างพร้อม บางเทื่อก็ขึ้นบนส่วนมากก็ลงล่างนะคะ พี่น้องจ๋าคือเข้าทุกงวดวงตัวไหนก็คือยังเข้ายังติดอยู่นะคะ ยังบ่ได้ออกนอกกรอบแบบจังสี่จังสี่เขาเอิ้นว่านอกกรอบนะคะ เป็นเลขคำนวณเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือวงตัวเด่นส่วนมากทุกงวดแล้วมันก็เข้าตัวที่วงให้ตลอดนะคะ พี่น้องจ๋ายังบ่ได้ออกนอกกรอบจังสี่จักเทื่อเนาะพี่น้องจ๋าคือสิเข้าใจอยู่เนาะบางคนว่าเล่นนำบ่ได้ดอกมันหลายโตเอาจังซี่นะคะ พี่น้องจ๋าแนะนำให้เด้อ คลิปนี้สำหรับที่ใครกำลังติดตามอยู่เพิ่งเข้ามาติดตามหรือยังไม่ได้ติดตามเลยนะคะ มาเจอคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าให้รับชมไปซะก่อนเนาะหรือว่าบางคนเคยติดตามไปแล้ว อยากเสี่ยงโชคกับสาวแอลเนาะก็คือจับตัวเจ้าของมักก็ได้ผู้ใดมักหลักห้าจังสิตัวใดที่มันมีห้าพี่น้องก็เลือกเอานะคะ พี่น้องจ๋าตัวใดมีห้าพี่น้องก็เลือกเอาเล่นหลักห้านะคะ ผู้ใดอยากเสี่ยงโชคกับสาวแอลก็คือสาวแอลก็ซื้อเมื่อซื้อตัวที่วงนะคะ พี่น้องจ๋าตัวนี้คือเลขมันออกแล้วสาวแอลบ่ได้เอาสาวแอลตัดออกเด้อตัวนี้ก็เด่นงามอยู่ดิผู้ใดมักก็เอาจ้าแต่สาวแอลบ่ได้เอาเนาะรอบนี้สาวแอลยังบ่ได้เอาอยู่สาวแอลรอมื้อสุดท้ายสาวแอลจังสิพิจารณาเบิ่งตัวนี้นะคะ พี่น้องจ๋าตัวนี้เป็นเลขกำลังมันที่สาวแอลเอามาติดใส่ซื่อๆดอกผู้ใดมีหลักห้าก็เอาใส่มักห้าตัวนี้ก็เอาใส่แต่สาวแอลบ่ได้มักนะคะสาวแอลมักตัวที่สาวแอลวงนะคะ พี่น้องจ๋า เลขวิ่ง5ก็จริง แต่ว่าสาวแอลกับวงเอาตัวที่เจ้าของมักสาวแอลเน้นตัวนี้เด้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ กลับด้วยนะคะ ซื้อไปกับสาวแอลเน้นล่างหลายบนก็จะเอาน้อยกว่าล่างนะคะ ส่วนตัวที่เหลือสาวแอลเล่นท่อๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าด่ามาว่ามันหลายเนาะสาวแอลให้หลายตัวก็จริงให้หลายหางก็จริง แต่เข้าทุกงวดนะคะ3-4งวดก็คือเข้างวดเรียงงวดติดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็เข้าตัวที่สาวแอลวงจังสิมันเข้าซุงวดนะแม่จ๋ามันยังบ่พลาด เลขลูกปิงปองลูกกลมๆมันไม่แน่ไม่นอนหรอกจ้าบางคนกะบ่มักตัวที่สาวแอลวงก็เอาตัวนอกกรอบก็ได้เด้อมันไม่แน่นอนลูกปิงปองลูกกลมๆมันอาจจะออกนอกกรอบก็ได้ แต่สาวแอลก็ภาวนาว่าให้มันเข้าตัวที่สาวแอลเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อจะเป็นการมันเป็นการเสี่ยงโชคง่ายเนาะสาวแอลก็เสี่ยงโชคตัวที่สาวแอลเน้นนี่ล่ะติ๊กแบบนี้ละไว้กลมๆแบบนี้ละไว้สาวแอลเสี่ยงโชคแบบนี้เนาะ ไม่ได้ซื้อเลขคนอื่นเลยจ้ะซื้อแต่เลขเจ้าของนะคะ เพราะว่าวางหวย3-4งวดเข้าทุกงวดนะคะ หลายหางก็จริงแต่ว่าเข้าทุกงวดนะคะ พี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า